เดี๋ยวมื้อนี้พาไปเบิ่งกระบะแต่งงามๆออกรถฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายครับมื้อนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งรถกระบะแต่งงามๆเทิมโตเตี้ยโตยกสูงนะครับสิมีคันไหนแน่ไปเบิ่งกันแต่ว่าอย่าลืมนะครับ ออกรถง่ายอนุมัติไวได้รถเร็วต้องนิวัฒน์มอเตอร์ครับถ้าสนใจติดต่อมาเดี๋ยวเบอร์โทรกับ ID ไลน์ขึ้นให้ในคลิปครับ Ford Ranger 4ประตูเกียร์ออโต้คันนี้สีแดงปี 2019 แม็กยางไหมคิวซุ่มล้อแล้วก็ roll bar ติดให้ฟรีๆเลยงวดอยู่ 9,000 กว่าบาท 1.9 ปี 21 แม็กงามๆแลน40,000คันนี้งวด 8,000 กว่าบาท สีประตูสีดำคันนี้ Ford Ranger ปี 2020 เป็นเกียร์ธรรมดางวดอยู่ 9,000 หน่อยๆแต่งให้เต็มๆคือกัน All New Triton ปี 22 คันนี้แลนอยู่50,000โลแม็กงามๆเลยงวดแค่ 7,000 กว่าบาท Ranger ปี 18 Open Cab แต่งงามๆเลยคันนี้แลน40,000กว่างวด 7,000 กว่าบาท 1.9 ปี 23 แม็กไม่ยางไม่แลนแค่ 700 โลงวดอยู่ 9,000 Z Edition 2019 ไม่อยู่39,000คันนี้งวดอยู่ 7,000 ไปปลายแม็กยางไม่กระบะสีชมพูนะ Ford Ranger สีดำตัวเตี้ยปี 2019 คันนี้ไม่อยู่ 60,000 กว่าแม็กยางไม่งามๆงวดอยู่ 6,000 กว่าบาท